นี่ก็ค่ำมากแล้วเธอกลับไปได้แล้ว แล้วก็คราวหลังอย่าอยู่ใกล้โตโตอีกเด็กคนนั้นไม่ชอบเธอ เขาเข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะ ไม่ได้ มีหลินวันไปอยู่ยังไงก็ไม่ปลอดภัย พรุ่งนี้จะต้องไปเตือนนางนั่น วันต่อมาชุมชนที่หลินวันไปอยู่ หลี่เฉินบอกว่าการสัมภาษณ์วัวซางหยวนใกล้เสร็จสิ้นแล้ว จะไม่ต้องเจอกับหมอนั่นอีกแล้ว ฉันก็หมดห่วงสักที ใคร ไม่เจอกันนานเลยนะหลินวันไป ลู่จิงเวี่ย คุณลู่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ไม่เจอกันตั้ง4 ปี คุณหลินไม่อยากคุยกับฉันบ้างเหรอ ไปคุยที่ร้านกาแฟดีไหม ไม่จำเป็น ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ ในเมื่อเป็นแบบนี้หลินวานไป ฉันก็พูดตรงๆเลยก็แล้วกัน เธออยู่ให้ห่างๆจากซางหยวนหน่อย เธออย่าลืมนะว่าพวกเธอเลิกกันตั้งแต่4 ปีก่อนแล้ว คุณลู่ ฉันรู้ดีว่าฉันกับว่าซางหยวนเลิกกันแล้ว ไม่ต้องให้คุณมาเตือน งั้นก็ดี อีกไม่นานฉันกับซางหยวนก็จะแต่งงานกันแล้ว ถ้ารู้ตัวก็ไสหัวไปไกลๆหน่อย ฉันไม่อนุญาตให้เธอมาตามตื้อคู่หมั้นของฉันเข้าใจไหม เฮ้อ ลู่จิงเวี่ยคุณยังต่ำช้าเหมือนเดิมเลยนะ ผ่านมาก็ตั้งหลายปีแล้ว คุณก็ยังมาสร้างความวุ่นวายให้ฉันอีก คำพูดพวกนี้เก็บไปพูดกับวัวซางหยวนดีกว่านะ ว่าไงนะ ไม่มีอะไร ฉันไม่คิดจะเข้าไปพัวพันระหว่างคุณกับวัวซางหยวนอยู่แล้ว แล้วก็ฉันยังยืนยันคำเดิม สิ่งที่ฉันจะเป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณ แต่สิ่งที่มันไม่ใช่ ถึงพยายามดิ้นรนให้ตายยังไงก็ไม่มีทางได้มาหรอก นางสารเลวหมายความว่ายังไง มีอะไรที่ฉันไขว่คว้ามาไม่ได้อีก ฮัวซางหยวนต้องเป็นของฉันคนเดียว ไม่นึกว่าลู่จิงเวี่ยจะมาหาฉัน ก็จริงอย่างที่เขาพูด เขาเป็นคู่หมั้นของฮัวซางหยวน ดังนั้นฉันต้องเลี่ยงที่จะเจอกับฮัวซางหยวน กลัวอะไรก็ยิ่งได้เจอจริงๆว่าซังหยวนโทรมาทำไมกัน ไม่รับดีกว่าจะได้ไม่ต้องเข้าไปพัวพันอีก ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ หลินหวานไปตัดสายฉันเหรอ ป๊าป๊าจะชวนหวานหวานมาเล่นที่บ้านเราไม่ใช่เหรอครับ หวานหวานรับสายหรือเปล่า ว่ายังไงบ้างครับ อาแอม หวานหวานไม่ได้รับสาย คงจะกำลังยุ่งอยู่ ไม่มีทางหวานหวานไม่เคยรับสายผม ผมจะโทรไปเอง ว่าเฉินหาว ลูกคิดว่าลูกโทรไปแล้วหวานไปจะรับหรือ หวานหวานทำอะไรอยู่หรอ อีตัวแสบไม่รับแค่สายของฉันคนเดียวจริงหรือเนี่ย โตโตว่าไงจ๊ะมีอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ ผมคิดถึงหวานหวานแล้ว หวานหวานมาเล่นกับผมที่บ้านได้หรือเปล่าครับ โตโตฉันไม่ค่อยสะดวก ฉันกับ daddy เธอไม่ได้สนิทกันมากไปที่บ้านเธอคงไม่ดีเท่าไหร่ ที่หวานหวานไม่ยอมมาหาเป็นเพราะ daddy ใช่ไหม daddy ผมไปต่างประเทศแล้วล่ะ ที่บ้านมีแค่ผมคนเดียวหวานหวานไม่มาผมกลัวนะ อ้าว แบบนี้เองเหรองั้นก็ได้เดี๋ยวฉันไปนะ ว่าซังหยวนไม่อยู่ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนโตโตเดี๋ยวเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง ชัยโยเดี๋ยวหวานหวานก็จะมาแล้ว ว่าเฉินหาว ใครลูกโกหก ฉันไปต่างประเทศตรงไหน แต่ถ้า daddy ไม่ไปต่างประเทศหวานหวานก็ไม่ยอมมานะสิป๊าป๊าออกจากบ้านไปเลยหวานหวานอยากเจอผมแค่คนเดียว เหอะฝันไปเถอะ ลินวันไปเธอกล้ารังเกียจฉันใช่ไหม ไว้มาถึงจะตายแน่ โตโตบอกว่าวัวซังหยวนไปต่างประเทศ ไม่รู้ว่าหมอนั่นจะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับเร็วหน่อยดีกว่า มาแล้วเหรอลินวันไป อ้วซังหยวน เอ๊ะแต่ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ นี่มันบ้านผม ทำไมผมจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ลินวันไปคุณมาหาโตโตไม่ใช่เหรอ เข้ามาคุยกันก่อนสิ เดี๋ยว ในเมื่อคุณก็อยู่ฉันคิดว่าฉันคงไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนโตโตแล้วฉันกลับก่อนนะ กลับไปไหน ในเมื่อมาแล้วก็อย่าหวังจะได้กลับไปง่ายๆเลย ทำไมรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆนะ หวานหวาน โตโต มานี่สิผมจะพาหวานหวานชมรอบๆบ้านนะ เออจ้ะ เยนี่กำลังหลบหน้าฉันจริงๆด้วย ฉันจะต้องหาโอกาสถามไม่รู้เรื่อง ห้องนอนฮั่วเฉินห่าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันมาห้องนอนของโตโต น่ารักจัง ต่างกับสไตล์ของฮั่วซางหยวนโดยสิ้นเชิงเลย หวานหวาน ดูสิผมวาดรูปครอบครัวของเราด้วย ในรูปนี้คือฉันเหรอ เพราะผมรักหวานหวานที่สุดเลย ขอบใจนะ ว่าแต่คนตัวดำๆตรงนี้คือใครเหรอ ก็ป๊าป๊าไง ก็ชอบทำหน้าบูดหน้าดำตลอดเวลาดังนั้นผมก็เลยระบายสีดำเลย แบบนี้เองเหรอ ถ้าให้วัวซางหยวนมาเห็นคงได้ช็อกตายเลยมั้ง